อ่าสวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล วันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเนาะโรงเรียนนะครับ อ่า สกลนะสกลราชวิทยานุกูลนะครับเนาะก็ออกมาสวยงามมากนะครับ อ่าประดิษฐ์ประดอยแล้วก็ไอ้ส่งแสงสีเสียงเสียงส่งสีเข้าไปนะมันจะดูสวยงามเหมือน อ่าปราสาทของพระอินทร์ทีเดียวนะครับเนาะก็สวยงามมากนะครับเนาะ วิจิตรตระการตามากนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะครับเนาะสวยงามมากนะ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าพวกชาวบ้านนะครับอ่าวิถีชาวบ้านนะครับว่าเป็นอะไรกันนะครับเนาะอันนี้ก็จะมีการถักแหอยู่ข้างในนะครับ มี อ่าเครื่องครัวเครื่องอะไรของวิถีชาวบ้านนะมีตำครกตำสากอะไรก็ว่าไปหุงข้าวนึ่งข้าวนะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าแล้วก็จะมีการหาบนะครับเนาะ โอ้นะครับเนาะมีหาบนะครับนี่นี่นะครับหาบข้าวนะครับ ตามวิถีชาวบ้านเลยนะครับเนาะ ว่า วิถีจริง ๆ นั้นทำยังไงแล้วก็เราก็จะลอกเอาวิถีชาวบ้านนะครับ มาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศ ได้เห็นว่า ชาวจังหวัดสกลนครนั้นนะครับ มีวิถีเป็นยังไงนะครับทำอาชีพอะไรกันบ้างทำอ่าการเกษตรแบบไหนนะครับเนาะ อ่านี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็มีลำมีกองยาวนะครับเนาะ โอ้นะครับ อ่าเพราะมากนะครับนี้นะครับ ตามวิถีชาวบ้านเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นรูปอ่าอ่าหงส์นะครับ เป็นรูปหงส์แล้วก็มีพญานาคนะ ก็ นี่ครับรอยความงามนะครับเนาะไม่รู้ว่า อยู่ ไหนหรืออ่าวัดไหนส่งเข้าประกวดนะครับเนาะ นี่นะครับ สร้างนะครับเนาะสร้างด้วยอ่า นะครับ น่าจะเป็นไผ่นะครับ แล้วก็เป็นไอ้ตอหรือเปล่านะครับเนาะอ่าสวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่า สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี อันนี้คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเนาะ อ่าน่าจะนี่นะ ยู University นะครับเนาะนี่ก็ ส่งเข้าประกวดนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่นี่ก็จะเป็นจัดเป็นขบวนนะครับแห่รถนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับตรงนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็นี่คือบรรยากาศ รถนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้มเกลือโบราณนะครับ ว่าวิธีการต้มเกลือโบราณเป็นยังไงนะครับนี่ นะครับ นี่ก็ต้มเกลือโบราณเนาะ วิธีการต้มเกลือเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก็เป็นวงโปงลางศิลป์ ราม ที่สอนรามนะครับศิลป์สอนรามนะครับโรงเรียนอ่า เสก ราชวิทยากูลนะครับเนาะอ่านี่นะครับ นี่นะครับเนาะ อ่านี่ก็เป็นการอ่าสะดุ้งนะครับเนาะ โอ้โหนี่นะครับ โอ้ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็บรรยากาศสนุกสนานนะครับเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้ตรงข้างหลังนี่ต้มกันจริงจังเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ต้มหน่อไม้กันจริงจังเลยนะไฟจะไหม้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับเนาะ โอ้โหนี่นะครับโอ้โห เอาจริงจังนะครับเนาะโอ้โห นี่ก็เป็นหุ่นหุ่นเต้นนะครับเนาะอ่าหุ่นเต้นนะครับโอ้โห อ่า ก็สวยงามมากนะครับพื้นๆนะครับเนาะบรรยากาศนะครับเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ โอ้โห อ่า นี่นะครับสนุกสนานกันจริงๆนะครับโอ้ มันไม่รู้ว่ากระท่อมจะโค่นลงมาหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะโอ้โหนี่นะครับตำมะละกอด้วยนะครับเนาะบรรยากาศน่ารักมากนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเนาะเป็นปราสาทนะครับเนาะ นี่นะครับแต่ว่าเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ส่งเข้าประกวดคือโดยวัดวันนะครับเนาะนิ นิจิน ดารามนะครับเนาะวันนิจินดารามนะครับนี่นะครับเนาะอ่า อันนี้ก็จะประดับประดานะครับแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเนาะอยู่ข้างบนประดิษฐานนะครับแล้วก็จะมีอ่า อ่าคล้ายๆนางฟ้านะอ่าเทวดาอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้นะครับบรรยากาศก็จัด ดูสวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเนาะ ก็ บ่งบอกวิถีชาวบ้านหรืออ่าความเชื่อถือนะครับอ่านี่นะครับเนาะ ก็ คิดว่านะครับเนาะจะเข้าตากรรมการบ้างนะ เออ อ่านี่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็อีกโซนหนึ่งนะครับเป็นปราสาทปราสาทผึ้งจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นปราสาทที่ใหญ่โตมากนะครับเนาะ ใช้รถ แบบคล้ายๆเทรลเลอร์แล้วก็รถมีรถไถลากนะครับนี่ นะครับสวยงามมากนะครับดูด้านข้างนะครับเนาะก็วิจิตรการมากนะครับ เอฟ ซี นี่นะ ก็นำมาให้เห็นกันเลยว่าความสวยงามนั้นเป็นยังไงนะครับเนาะจัดได้สวยงามแล้วก็วิจิตรการมากนะครับ แล้วก็แกะสลักนะครับเนาะ อ่าเป็นรูปเทวดานะครับ เป็นรูป อ่าพระพุทธเจ้านะครับเนี่ยนะครับเนาะเป็นรูปอ่า ทางพระพุทธศาสนานะครับบ่งบอกถึงได้ดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ก็ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับเนาะแต่ไม่ได้ประดับไฟอะไรเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะเป็นคล้ายๆอ่า อ่า อ่าเป็นเชิง เหมือนกับอ่า เป็นรากไอ้ที่เข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆอ่า มีรากคน ไม่แน่ใจนะครับเนาะว่าเป็น อ่าข้างในนะครับเป็นอะไรนะครับนี่นะครับเนาะ ก็เป็น อีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับเนาะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่าก็มาทางนี้บ้างนะครับมหาวิทยาลัยนะครับราชภัฏสกลนครนะครับนี่นะครับเนาะ อ่านี่นะครับก็ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็จัดนะครับเป็น อ่านกบินนะครับแล้วอ่าประดับประดาไปด้วย ดอกไม้นะครับ แล้วก็มีพญานาคนะครับ แล้วก็มีปราสาทอยู่ข้างหลังอยู่สามปราสาท ด้วยกัน นะครับเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศโอ้นะครับเนาะ อลังการมากนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเนาะ โอ้โห ก็สวยงามนะครับ เอฟ ซี ก็จัดให้เป็นนกบินจัด ดูเหมือนมีชีวิตชีวานะครับ นี้ก็จะเป็น พญานาคด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มีปลานะครับแหวกว่ายนะครับเนาะนี่นะครับ เอฟ ซี ก็นี่นะครับเนาะคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยต่อกันคลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ